สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับพี่จี๊ดครับแนะนำให้รู้จักก่อนนะวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดทองร่มเกล้า
ครับผมสวัสดีครับ
นะ เหตุผลก็เพราะว่าพี่จี๊ดก็ย้ายมาอยู่นี่แล้วนะ
ใช่ครับผม
ท่านที่หาตามหานะฮะตามหาพวกเราชมรมบอนไซเจ้าจอม นะว่าพอไปเจอเจ้าจอมแล้วพี่จี๊ดเป็นไง
ตอนนี้เป็นตลาดล้างครับผม
เป็นเขาขอพื้นที่คืน
ใช่ใช่ครับ
นะฮะจะทำเป็นแลนด์มาร์ค ที่ของเจ้าของตลาดเขานะครับตลาดเดิมเขานะฮะเราก็เลยต้องย้ายมาที่นี่ นะมาจากทางมีนบุรี
ครับ
ก็มาถึงเกษมบัณฑิต
เกษมบัณฑิตก่อน
สังเกตเกษมบัณฑิตอยู่ขวามือ
ใช่ครับ
ตลาดทองร่มเกล้าขึ้นป้ายใหญ่มากเลยมันจะอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือเลยเกษมบัณฑิตมาประมาณ200
ฮะ
เมตรครับ
100-200 เมตรไม่เกินนี้นะอยู่ก่อนถึงตลาดเจ้าจอมนั่นเองท่านอย่าเลยไปนะฮะ
ครับ
พอออกจากมีนมาประมาณ5 กิโลเนาะประมาณนี้นะถึงเกษมบัณฑิตแล้วก็มาถึงเรา
ครับผม
นะ ของเราถึงก่อนปั๊มไหมปั๊มพีที
ถึงก่อนครับผม
โอเคถ้าถึงปั๊มพีทีสีเขียวเมื่อไหร่เลยแล้ว
แสดงว่าเลยใช่ครับ
นะต้องถอยไม่งั้นต้องไปอยู่เทิร์นนะผมบอกพิกัดก่อนกันแล้วกัน ผมปักหมุดไว้ณที่ตรงนี้นะครับปักหมุดไว้เพราะนั้นท่านสามารถให้ตามมาเราก็จะดำเนินกิจกรรมเหมือนเดิมนะพี่จีนะ
ครับผม
ในส่วนของบอนไซในส่วนของการเข้าลวด เดี๋ยวถ้ายังไงโทรมาก่อนแล้วกันนะโทรมาหาพี่จี๊ดว่าสะดวกให้เข้าลวดให้วันไหน
ครับ
นะถ้าวันธรรมดาเสียค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเรามี meeting เดี๋ยวจะทำให้ฟรี
อ่าใช่ครับ
นะใน 1วัน
ครับผม
นะครับแต่ลวดท่านต้องซื้อเอง
ครับใช่
นะผมก็ซื้อเอง นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เริ่มต้นอย่างนี้กันแล้วกัน นะคลิปแรกเลยเดี๋ยวเราจะ ให้พี่จี๊ดนะฮะเข้าลวด นะจัดทรงเข้าลวดนี้เป็นต้นอะไรครับพี่จี๊ด
เป็นม่วงเจริญไปกลางครับ
ม่วงเจริญไมกลางต้นนี้น่าจะ5 ปีแล้วนะครับ
<laughs> น่าจะ
นะ เป็นไม้ของพี่พานะฮะพี่พามาฝากไว้กับผมอมลวดเข้าไปตั้งแต่5 ปีที่แล้ว
ก่อนโควิดเนี่ยครับเนี่ยต้นนี้
ก่อนโควิดครั้งแรกเลยที่เราเปิด meeting กันแล้วพี่พาก็ได้ไปพอได้ไปเขาก็ไม่เคยแกะลวดอีกเลย
ใช่ อืม
มันก็เอาจนจะขาดนะพอมาถึงผมก็ตัดลวดออกพอตัดลวดออกเสร็จทิ้งมาอีกปีหนึ่ง โอเคน่าจะพอได้แล้วนะครับพี่พาฟังอยู่ดูอยู่นะครับ มารับไม้ที่ร้านพี่จี๊ดได้นะครับที่ตลาดทองร่มเกล้านะครับนะ เอาเรามาดูทรงกันดีกว่ามาดูนะครับตรงนี้เป็นหน้าไม้
ครับผม ใช่ครับผม
นะพี่จี๊ดเป็นไม้สองลำ
อ่าใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วขึ้นกิ่งแบบอิสระ free form
ครับ
เพราะนั้นได้ไม้อย่างนี้ไม่ยากเลยไปหาซื้อที่ไหนก็ได้ถูกไหม
ก็ อ่าใช่
แล้วก็มาเลือกโคนหน่อยเลือกลำหน่อย
ครับใช่ครับ
แล้วได้มาแล้วทำไงต่อพี่จี๊ด
อันนี้ก็คือเหมือนว่ามีการเข้าลวดไว้บ้างแล้วมีการคัดกิ่งอะไรไว้บ้างแล้วนะครับอันนี้มันก็ไม่ค่อยยากละ
ครับ ครับ
อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะ เอากิ่งพวกนี้นะครับเนี่ยเอาออกนะครับเพราะเปิด
เอาออก กิ่งที่ไม่ใช่
ใช่ครับผมเราจะเปิดหน้าไม้ตรงนี้เลยครับ
นะตัดไปเลยครับ
ไอ้ที่มัน
นะของพี่พานะครับพี่พามารับไม้ได้นะฮะครับเราก็พยายามดูทรงให้นะครับ
<laughs>
เป็นไม้ที่ออกดอกสวยมากสีม่วง
ใช่ตัวนี้จะ ออกดอกตลอด
นะครับอยู่ที่เราดูแลเขาแล้วก็เวลาอย่าให้ปุ๋ยมากผมแนะนำอย่างนั้นดีกว่าถ้าให้ปุ๋ยมากน็อกครับไม้ในกระถาง อันนี้ผมลองภาชนะไว้ ถ้าไปไม้ไปอยู่กับผมนะส่วนใหญ่ผมจะ ใส่ขี้วัวครับ นะนานๆจะใส่ปุ๋ยสูตร16สัก1ช้อนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้พี่จี๊ดเปิดหน้าไม้ก่อนนะครับเพราะว่าจะเอากิ่งไหนไว้ก็ เอาไว้ส่งฟรีฟอร์มครับเราต้องการโชว์ดอกจุดเด่นเขา
หนึ่งนะ
นะครับ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวสไตล์พี่จี๊ดตัดเลยครับพี่จี๊ดชับนะเราจะเอาไว้2ลำพวกเก่าแก่มากผิวดี เนี่ยไม้ผ่านการเวลาความเก่าแก่นี่ทำเองไม่ได้
ใช่
ส่วนทรงนั้นแหละทำได้นั้นแหละทรงเอาทรงไหน
ต้องรอเวลาอย่างเดียว
แต่ว่าความเก่าแก่ต้องอาศัยการเวลานะครับเดี๋ยวต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ให้พี่จี๊ดเขาใช้สมาธิหาก่อนนะครับ ลงลวดนะครับลงลวดเป็นลักษณะ free form นะครับต้องรอตอนจบเลย นะถ้าจบได้ก็ ตอนเข้าลวดเสร็จนะฮะเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวพี่จี๊ดทำก่อน นะลวดก็คงจะใช้เบอร์ มีเบอร์4ฮะจริงๆแล้วเบอร์5ก็ได้การเข้าลวดรอบที่2แล้วเนี่ยนะฮะเราอาจจะ ไม่ต้องไปเข้าตรงโคนละแต่ก่อนนั้นพี่จี๊ดเล่นนี่เลยเนี่ย นะ
ใช่อันนี้เขาได้แล้ว
ดึง 2ลำ แกะออกมาแล้วทีนี้เราก็มาเอาในช่วงปลายในช่วงที่เราต้องการบิด นะกำหนดทิศทางของกิ่งใหม่นะครับนะ เหลืออีกลำหนึ่งโอ้ไม้ต้นนี้ลำโหดสวยมากครับ เป็นไม้ที่เข้าลวดไว้แล้วมันเกิดความตะปุ่มตะป่ำนะ มันเนื้อมันเจริญกลับมาถ้าเราไม่แกะลวดตั้งแต่แรกนะฮะเนี่ยโอ้โหเกือบขาดเลยครับ
ขาด
แต่ได้ลักษณะใหม่มา สวยงามเลยครับ
มันเลยทำให้ไม้แบบเนี่ย
ดูเก่าแก่ตะปูตะปุ่ม
ใช่ มันโดนรอยเลือดไอ้ลวด
นะฮะเนี่ย ตะปุ่มตะปำเลยครับเนี่ยสังเกตเห็นไหม โอ้โหนะอ้าวรัดลวดไว้อย่างนี้แล้วพี่จี๊ดไม่ต้องแกะ นะมันจะได้ตะปุ่มตะปำนะครับ
ถ้าเป็นมะขามนี่ก็แกะไม่ออกอ่ะ
โอ้โห มะขามแกะไม่ออกฝังเลย
ฝังจริงเลย
อันนี้ผมแกะออกมาผมก็ตัดเลยครับตัดใช้ครีมตัด นะครับได้อยู่นะฮะ ให้มารับไม้ได้ที่ จิ๊ดเจนบอนไซตลาดทองร่มเกล้านะครับท่านใดต้องการที่สร้างไม้นะครับเข้าลวด ที่นี่มีบริการนะครับมาเลยพี่จี๊ดก็ให้ได้นะสำหรับมือใหม่มือ สมัครเล่นมือเก่า หรือท่านใดที่มีไม้อยู่ที่บ้านซื้อไม้ราคา แพงๆมาอยู่บ้านไม่มีเวลาทำ นะไม้ขนาดยกได้เอามานะครับต้นใหญ่ก็ไม่ไหว เอาต้นขนาดนี้นะครับประมาณ50-60 เซน90 เซนเนี่ย นะครับได้อยู่ครับ ที่นี่จะมีร้านบอนไซอยู่เดี๋ยวผมจะรีวิวสัก5คลิป10คลิปครับ นะให้ทุกท่านได้รู้ อย่างน้อยก็เป็นแหล่งในการที่มาพบปะกันนะพี่จิ๊ดนะ
ครับผม
มาพบปะมาพูดคุยเรื่องบอนไซ นะท่านใดสนใจต้นไม้อื่นก็มีครับ นะเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมจะ รีวิวไปเป็นลำดับนะครับไม้ดอกไม้ประดับมีหมดเลย เนี่ยมีไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้อะไรวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงาน บอนไซและปลูกต้นไม้ทั่วไปนะฮะมีแคคตัส นะของประดับตกแต่งนะที่จอดรถกว้างขวางครับวิ่งเข้ามาด้านหลัง นะตลาดทองนะ วิ่งเข้ามาด้านหลังเลยจอดรถด้านหลังสะดวกมากนะ ซื้อดินซื้ออะไรไป มีครบนะครับเพราะนั้นมาได้เลย นะครับร้านบางรูนบอนไซก็มาอยู่นี่เดี๋ยวจะรีวิวให้ได้ชม วันคลิปนี้เอา พี่จี๊ดเข้าลวดต้นนี้ก่อนนะฮะให้ทุกท่านเป็นแนวทางท่านดูแล้วท่านได้อะไร ท่านก็จะได้เวลาไปซื้ออยากได้ไม้ดอกสีม่วงสวยๆ อย่างม่วงเจริญไม่ว่าจะเป็นใบไหนก็แล้วแต่ นะท่านก็เอามาเข้าลวดปรับทรงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ไปเลี้ยงเป็นไม้ดอก นะครับ วิธีเลี้ยงผมไม่ยากเลยครับ ผมก็มะพร้าวสับใบกัมปู หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเปลี่ยนดินเลย1 ปี ก็เอาขี้วัวใส่1ตักครับใส่ตรงนี้ ใส่ข้างเดียว ถ้างั้นก็2ตักคนละข้างอย่าเกลี่ยครับ ปุ๋ยเคมีจะใช้ในกรณีที่ถ้าต้นมันสมบูรณ์แล้วเราต้องการใส่ปุ๋ยเคมีอย่างต้นนี้ผมใส่แค่1ช้อนชา นะครับไม่เกินนะช้อนชาเต็มนะไม่ใช่พูน ใส่น้อยดีกว่าครับถ้าใส่มาก
มีโอกาสน็อกได้
น็อกนะน็อกตายเลยครับ ใส่น้อยถ้าออกดอกน้อยเราก็ค่อยๆเหยาะใส่ใหม่ ทีละหยิบมือครับกำลังดี เพราะมันออกมากต้นไม้ก็โทรมครับ นะประมาณนี้นะครับไม้ต้นนี้ก็ถึงจุด อวสานไม่ใช่ตายนะครับหมายว่าจบเข้าลวดเป็น
ไม่ตาย
free form นะพี่จีนะ
ครับผมแต่ก็คือยังเข้าไม่เสร็จทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีก
free form เพราะว่ามันยังมี
กิ่งเล็กๆที่แบบเราต้องใช่
กิ่งเล็กที่ต้องใช้ลวดเล็ก
ใช่ครับ
ตอนนี้ลวดเล็กเราขาดตลาด
เรา
เราสั่งอยู่ นะครับเพราะนั้นก็คือไม้ลักษณะนี้นะครับเป็น free form มามันเป็นสองลำพี่พาเขามาทำกับพี่จี๊ดเมื่อ5 ปีที่แล้วมันก็อมลวดก็กลายเป็นตะปุ่มตะป่ำสไตล์เวียดนามไป
ใช่ ใช่สวย
นะครับก็แยกออกเป็นสองฝ่ายซ้ายกับขวา นะครับแล้วก็ตั้งยอดเป็นสองยอดขึ้นไป นะขณะเดียวกันเราก็ตัดแต่งเพื่อให้ออกดอกใหม่ถูกไหมพี่จี๊ด
ใช่ครับผมเดี๋ยวเขาจะตัดแล้วคราวนี้เขาจะแตกแล้วออกเขียวเลย
แตก แล้วก็ใส่ปุ๋ยหน่อยเดี๋ยวพี่จี๊ดเขารู้นะครับเขาเลี้ยงไม้ชนิดนี้มาก่อน
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็แตกออกดอกสะพรั่งเดี๋ยวมีโอกาสเราจะกลับมารีวิวให้ทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ นะพี่จี๊ดนะฮะเจเจบอนไซยังอยู่นะฮะเจเจบอนไซครับ
ครับผมครับผม ครับผม
ขอบคุณครับพี่จี๊ดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ